ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผักวันนี้ สำรวจราคาผักวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบห้า บาท ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอก เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้น เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอด เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผล เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอม เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นช่าย เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอม เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทย เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชี เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพรา เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพา เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอม เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูด เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลู เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอย เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอย เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวาน สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวาน สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาว เมื่อวาน ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวก เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลือง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อน เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาถั่วพู เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตา เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้า เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงู เมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอม เมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยม เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อน เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่ เมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นก เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีน เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบ เมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้ว เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาว เมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลาย เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิง เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้ง เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่า เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะ เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคามะเขือเหลือง เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท ราคาแตงกวาอ่อน เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้าน เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อน เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อน เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียว เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลือง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็ก เมื่อวาน เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียว เมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดง เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียว เมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินี เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดา เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบห้า บาท ราคามะเขือเทศเนื้อ เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด สิบ กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ราคาผักปลัง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิด เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้าน เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่า เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลี เมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบก เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกมะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคามะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สองพันสี่ร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้ สองพันสี่ร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้าง เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม ราคาแรดิส เมื่อวาน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกแค เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็ก เมื่อวาน สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก เมื่อวาน เก้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก เมื่อวาน สิบสอง บาทต่อหวี วันนี้ สิบสอง บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อหวี วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อหวี วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก เมื่อวาน สามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง เมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี วันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่ดีด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ